ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันสามสิบเจ็ด การแสดงออกของโจวเหลียงหยุนในฐานะผู้อาวุโสและเพื่อนสนิทพ่อของเย่เฉิน หวังว่าเย่เฉินอย่าได้กระทำผิดพลาดเช่นเดียวกับเย่ชางอิง แต่คำพูดของเย่เฉินทำให้เขาตระหนักในความจริงทันทีว่า ในขณะที่เย่ชางอิงตัดสินใจค้นคว้าหาคำตอบจากบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าชะตาของเขาและชะตาของเย่เฉินลูกชายของเขาได้ถูกกำหนดไว้แล้วเย่เฉินถูกกำหนดไม่ให้มีชีวิตที่มั่นคงและสงบสุข นับแต่นี้ชีวิตถูกกำหนดให้เต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตราย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ฉันเพิ่งรู้ว่าชะตาของมนุษย์เรานั้นแตกต่าง แต่เดิมเคยคิดว่าชะตามังกรพ่อของคุณยิ่งใหญ่สูงส่งเหนือเก้ารัฐไม่อาจสั่นคลอนได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าแม้นายน้อยจะมีชะตามังกรผงาดที่สูงส่งกว่าแต่ยังต้องเผชิญกับความท้าทายและยากลำบากทุกหนทุกแห่ง เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย พูดอย่างใจเย็น ตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกสิ่งถูกกำหนดไว้แล้ว หลังจากพูดจบ เย่เฉินมองไปที่โจเหลียงหยุน พูดด้วยความเคารพ อาโจ ต้องขอบคุณในเรื่องทุกอย่างที่คุณทำเพื่อฉัน ขอให้คุณวางใจ เรื่องราวหลังจากนี้ฉันจะเป็นคนจัดการเอง ต้องขอให้คุณอดทนรับความลำบากอยู่ที่นี่อีกเพียงคืนเดียวพรุ่งนี้ฉันจะให้คุณออกจากห้องลับนี้ อีกไม่นาน คุณจะได้รับอิสระภาพอีกครั้ง โจเหลียงหยุนพยักหน้า พูดด้วยความเคารพ ผู้น้อยจะเชื่อฟัง น้อมรับทุกการกระทำของนายน้อย ในเวลานี้เย่เฉินตะโกนเสียงดัง บรูซ เข้ามาที่นี่ บรูซไวสไตน์ที่อยู่นอกประตูรีบเดินเข้ามาด้วยความเคารพ ถามด้วยความอ่อนน้อม ท่านมีคำสั่งใด เย่เฉินถามเขา เนื่องจากคุณเป็นสุนัขรับใช้ตัวหนึ่งของตระกูลรอชายฉันขอถามคุณ หากให้คุณแสดงความพึงพอใจต่อตระกูลรอชาย จากหนึ่งถึงสิบคุณจะให้คะแนนพวกเขามากน้อยแค่ไหน ความพึงพอใจ บรูซไวสไตน์ขมวดคิ้ว ตอบอย่างหนักแน่น ฉันให้พวกเขาหนึ่งคะแนน โอ้ เย่เฉินรู้ว่าสามารถค้นพบจุดอ่อนที่สามารถใช้เจาะเข้าไปได้ เขาพยักหน้ามองไปที่บรูซด้วยความสนใจ ถามอย่างสงสัย พูดตามเหตุผลคุณถือได้ว่าเป็นคนสนิทที่ตระกูลรอชัยไว้วางใจ คนที่คุณติดต่อล้วนเป็นสมาชิกหลักของตระกูลรอชัย ทำไมคุณถึงให้คะแนนพวกเขาแค่หนึ่ง บรูซไวสไตน์พูดด้วยความขุ่นเคือง ฉันเป็นคนสนิทของพวกเขาจริง และคนที่ฉันติดต่อด้วยเป็นสมาชิกหลักของครอบครัวพวกเขาจริง แต่พวกเขาทิ้งฉันไว้ในสถานที่ห่วยแตกที่เปรียบเหมือนหลุมปฏิกูลนี้ ที่แห่งนี้ไม่มีอนาคตยังมีเรื่องที่แย่ยิ่งกว่านั้น แมตต์รอชัยแอบมีเซ็กกับภรรยาฉันลับหลัง นี่เป็นเหตุผลที่เขาส่งฉันมาที่เรือนจำพลูคลิน สิ่งน่ารังเกียจที่สุดคือ ฉันรู้ว่าพวกเขาสองคนคบชู้กันมานานแล้วแต่ต้องแซงทำเป็นไม่รู้ นี่เป็นเรื่องน่าละอายที่สุดสำหรับผู้ชายคนหนึ่ง เย่เฉินได้ยินเรื่องนี้ อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเหมือนได้ยินเรื่องซุบซิบนินทา ถามด้วยรอยยิ้ม แมตต์รอชัยที่คุณกำลังพูดถึงเป็นใคร คุณรู้ได้อย่างไรว่าเขาคบชู้กับภรรยาของคุณ บรูซไวน์สไตน์โพล่งออกมา แมตต์รอชัยเป็นหนึ่งในหลานชายสิบสองคนของผู้นำตระกูลคนปัจจุบันของตระกูลรอชัย เขายังเป็นเจ้านายโดยตรงของฉัน ในตระกูลรอชัย ความรับผิดชอบหลักของเขาคือ ควบคุมธุรกิจสีเทาของตระกูลในสหรัฐอเมริกา จัดการเกี่ยวกับเงินของคาสิโนและเงินกู้นอกระบบ และเรื่องการเมืองที่เกี่ยวข้องกับสถาบันยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา แต่เดิมฉันเคยเป็นผู้จัดการธุรกิจคาสิโนให้เขาในลาสเวกัส ภรรยาและลูกๆของฉันก็อาศัยอยู่ในลาสเวกัส เขาเป็นคนย้ายฉันมาที่นิวยอร์ก ตอนแรกฉันไม่รู้ว่าความลับที่ซ่อนอยู่คืออะไร กระทั่งครั้งหนึ่งเมื่อฉันกลับบ้านวันหยุดพักผ่อน ฉันพบบางอย่างในช่องระบายน้ำบนพื้นห้องน้ำที่บ้าน เส้นผมนั้นไม่ใช่ของฉัน ภรรยาของฉันผมสีน้ำตาล ส่วนฉันผมสีบลอนด์ เส้นผมนั้นเป็นสีดำ เมื่อพูดมาถึงจุดนี้ บรูซไวน์สไตน์กล่าวต่อด้วยสีหน้าเจ็บปวด ฉันค่อยคิดได้ว่า ลับหลังภรรยาของฉันอาจนอกใจฉัน จึงแอบติดตั้งกล้องอย่างลับๆไว้ที่บ้าน เมื่อวันหยุดครบกำหนดขณะที่ฉันเดินทางไปสนามบินลาสเวกัสเพื่อบินไปนิวยอร์ก กล้องจับภาพไอ้ลูกเต่าสารเลวแมทไปที่บ้านของฉัน เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ชายคนนี้กล้าเกินไป เขาไม่แม้แต่จะรอให้เครื่องบินของคุณบินออกไปก่อน รอไม่ไหวที่จะรีบมาเล่นชู้กับภรรยาของคุณ บรูซไวน์สไตน์กำหมัดของเขาแน่น พูดด้วยความเกลียดชังอย่างท่วมท้น นี่คือสิ่งที่ทำให้ฉันแค้นมากที่สุดด้วย พูดตามตรง ไอสัตว์นั่นไปถึงบ้านฉันก่อนฉันจะไปถึงสนามบินด้วยซ้ำ บทที่ หกพันสามสิบแปด เย่เฉินถามอย่างสงสัย คุณไม่คิดอยากจะฟื้นศักดิ์ศรีในฐานะลูกผู้ชายบ้างหรือ บรูซไวน์สไตน์หลั่งน้ำตาออกมา พูดด้วยน้ำเสียงสะอื้น ฉันจะทำอย่างไรได้ แม้ว่าฉันจะโกรธแค้นแต่ไม่อาจต่อต้านตระกูลรอชัยได้ พวกเขาร่ำรวยล้นฟ้า แต่ฉันสามารถหาเงินได้ปีละไม่กี่ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ ตอนนี้ฉันอยู่ในวัยกลางคน เป็นวัยที่หางานยากที่สุด หากวันหนึ่งฉันออกจากตระกูลรอชัย แม้แต่งานที่มีรายได้ปีละ สามแสน ดอลลาร์สหรัฐยังหาไม่ได้ ฉันทำได้แต่กลืนความแค้นนี้ลงไป เย่เฉินยิ้มพลางพูดว่า ถ้าเช่นนั้นคุณก็เป็นเต่านินจาตัวหนึ่งจริงๆ หลังจากพูดเช่นนั้น เย่เฉินถามอีกครั้งว่า ใช่แล้ว คุณอุตส่าห์ติดตั้งกล้องไว้ที่บ้านจับได้ว่าแมทไปที่บ้านของคุณ คุณจับภาพที่น่าตื่นเต้นกว่านี้ได้หรือไม่ มี บรูซไวน์สไตน์พูดออกมาตามความเป็นจริง ฉันยังติดตั้งกล้องเล็กๆที่ซ่อนไว้ตรงข้ามเตียงในบ้านของฉัน มีวิดีโอที่ทั้งคู่มีเซ็กด้วยกัน เย่เฉินถามอีกครั้ง วิดีโอนี้ละ บรูซไวน์สไตน์รีบพูดว่า ฉันซ่อนมันไว้ในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของฉัน เย่เฉินพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ถามด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้ดูเหมือนว่า คุณไม่กล้ากล่าวหาภรรยาของคุณว่านอกใจด้วยซ้ำ ยังต้องการหลีกทางให้ชายหญิงสุนัขคู่นั้นเสพสมกันอย่างเปิดเผย สำหรับคุณ มีช่วงเวลาไหนบ้างที่คุณยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริง บรูซไวน์สไตน์กัดฟัน พูดว่า ฉันรู้สึกมาตลอดว่าฉันไม่คู่ควรที่จะเป็นลูกผู้ชาย ด้วยเหตุนี้ฉันจึงพยายามทุกวิถีทาง เพื่อหาผู้หญิงมาปรนเปรอมากที่สุดตอนที่ฉันอยู่ในนิวยอร์ก โดยวิธีนี้เท่านั้นที่ทำให้จิตใจของฉันสงบลงและรู้สึกดีขึ้นบ้าง เย่เฉินพยักหน้ายิ้ม พูดว่า บรูซ คุณอดทนมานานมากเกินไปแล้ว คำพูดของคนจีนเรากล่าวไว้ว่า หากสิ่งนี้ยังทนได้ มีสิ่งใดที่ทนไม่ได้ ฉันแนะนำให้คุณระเบิดออกมาเต็มที่ในคืนนี้ คุณจะได้กลับมาเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงอีกครั้ง บรูซไวน์สไตน์ตื่นตระหนกและหวาดกลัว โบกมือโดยไม่รู้ตัว ฉันเสียใจ ฉันไม่กล้าทำให้ตระกูลรอดชัยต้องขุ่นเคือง ฉันไม่อาจสูญเสียงานของฉันที่มีรายได้หลายล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี เมื่อเทียบกับสิ่งเหล่านี้ ฉันไม่ต้องเป็นลูกผู้ชายก็ได้ น้ำเสียงของเย่เฉินดูสง่าผ่าเผย ด้วยพลังวิญญาณที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงของเขา พูดออกมาอย่างเคร่งขรึม บรูซไวน์สไตน์ คุณต้องจดจำไว้ นับจากนี้ไป บนโลกใบนี้ ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการกู้คืนศักดิ์ศรีในฐานะลูกผู้ชายของคุณกลับคืนมา ใครที่กล้าดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายของคุณ ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ร่ำรวยแค่ไหน สถานะทางสังคมสูงส่งเพียงใด ต้องสู้กับเขาให้ถึงที่สุด แม้ราคาของความดื้อรั้นที่ต้องจ่ายคือความตาย คุณต้องเข้มแข็งเข้าไว้ ตายเป็นตายเพื่อศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายคนหนึ่ง เข้าใจไหม ทันใดนั้น จิตวิญญาณของบรูซไวน์สไตน์ทั้งหมดทะยานสูงขึ้นในทันที เขาตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ฉันเข้าใจ